เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan B14 ครับรถสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย กันแดดกันฝนเดินทางไกลกันได้สบายๆครับ เครื่องดีมากใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สนะครับเดินทางไกลได้สบายหายห่วง สีสันเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับบอดี้ดีไม่มีชนหนัก แม็กสวยๆกับยางดอกดีๆเอาไปใช้กันอีกยาวๆเกียร์ธรรมดาเข้าชิดทุกเกียร์แอร์เย็นช่วงล่างนุ่มหนึบเครื่องเสียงมีฟังครับ ภายในสวยสะอาดสีสันสวยรอบคันนะครับ แต่หลังคามีซีดนะครับแต่ไม่ผุไม่ปูดครับมีซีดเลกเกอร์ด้านแดดเลีย ไฟสวยๆครับไม่แตกล้อแม็กแท้นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี67ขายกันถูกๆ 24,800 บาทเท่านั้นครับภายในก็ยังสภาพดีกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะไม่ขาด ห้องเครื่องเดิมๆครับสวยสะอาด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมหรือกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ